ขอน้อมกราบ คุณพระศรีรัตนตรัย คุณบิดา มารดา ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ขอพรเทวดาอย่างไร ให้ท่านช่วยเหลือ การงาน การเงิน และได้บุญทั้งสองฝ่าย ท่านผู้ฟังเคยทราบมาก่อนไหมคะว่า เมื่อเราได้ทำการเชื่อมบุญ ทำให้กระแสบุญผูกพันกันแล้ว เชื่อมกันแล้ว ในระหว่างเราไปขอพร หรือไปขอความช่วยเหลือนั้น เราต้องไม่ลืมว่า อย่างไรก็ตาม ท่านก็เป็นเทวดา ท่านมีภพที่อยู่สูงกว่าเรา ที่เราต้องไปสักการะบูชาทำความเคารพ ขอโมทนาคุณความดีของตัวท่าน ให้ช่วยคุ้มครอง และดลใจให้เราไม่เดินทางหลงผิด และทำดีต่อไป ไม่ใช่การไปขอร้องให้ช่วยด้วยการไปติดสินบนท่าน โดยการเอาของไปเซ่นไหว้ หรือไปล่อใจท่าน อย่าลืมว่าเทวดา ท่านก็เป็นภพภูมิที่ยังมีกิเลส การไปสร้างกิเลสให้ท่าน ก็นับว่าเป็นบาปอย่างหนึ่ง ทำให้กลายเป็นว่า ท่านจะไปสร้างกรรมร่วมกับเราแทน ซึ่งแน่นอนว่า เหล่าเทวดาผู้ต้องการความดี คงไม่ปรารถนาเช่นนั้น ที่สำคัญคือหากเราเป็นคนหนึ่ง ที่ไปชักชวนให้ท่านเกิดกิเลส ให้ท่านร่วมก่อกรรมไม่ดี เพราะเอาสิ่งของไปล่อ ไปติดสินบนท่าน เราก็จะต้องพลอยรับผลของกรรมไม่ดีนั้นไปด้วย ในทางกลับกัน ที่ท่านช่วยให้พร และให้ความเมตตานั้น ท่านไม่ได้หวังเครื่องเซ่นไหว้ใดๆ ท่านได้ช่วยเราด้วยความบริสุทธิ์ใจ เช่นเดียวกับการที่เราบริสุทธิ์ใจไปขอท่าน จะทำให้ท่านได้สร้างบุญเพิ่ม การขอพรนั้นเป็นสิ่งที่ดีค่ะ และขอได้ทุกโอกาส ขอได้กับเทวดาทุกองค์ เพราะอย่าลืมว่า ไม่มีเทวดาองค์ไหน มาคอยอยู่ประจำ ดูแลเราตัวต่อตัวแน่นอนค่ะ เพราะเทวดาท่านก็ต้องมีหน้าที่อย่างอื่นของท่านจะต้องไปทำเช่นกันค่ะ กล่าวคือ เทวดาบางท่านก็สนใจในพระธรรม มีการประกาศการฟังธรรมที่สวรรค์ชั้นต่างๆ และก็มีการแสดงธรรม การสดับรับฟังพระธรรม หรือเทวดาบางท่าน ก็อาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่ ให้ไปเฝ้าสถานที่สำคัญต่างๆ หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่เรานิยมไปขอพรกัน เมื่อเรายังคงอยู่ในศีล มีบุญติดตัว มีความตั้งใจมั่น และศรัทธาในความดี รับรองว่าความสำเร็จบังเกิดขึ้นกับเราแน่ๆค่ะ สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ในขณะที่กำลังขอพร หรือขอความช่วยเหลือนั้น สิ่งที่ขอก็ต้องเป็นเรื่องที่ดีด้วย หากจุดประสงค์ในการขอไม่บริสุทธิ์ จิตก็จะไม่สะอาด ไม่อาจก่อพลังงานที่ดี ขออะไรไป ก็ไม่ได้ผล ไม่เกิดอะไรขึ้น และท่านเทวดาก็คงไม่อำนวยผลให้เกิด เพราะถ้าท่านทำอย่างนั้น ก็เท่ากับว่าท่านได้ทำบาปแล้ว ของที่ไม่ดีอย่างกรรมชั่ว และบาปนั้น ไม่มีใครเขาอยากได้ เมื่อจุดประสงค์ดี จิตใจสะอาด และสิ่งที่ขอกำลังจะเป็นผล ขอให้ท่านผู้ฟังลองสังเกตดูว่า ช่วงเวลาที่จิตใจเราสะอาด จะมีความกล้าแข็งทางจิตขึ้น ด้วยจะมีความรู้สึกโล่ง โปร่ง สบาย อาจจะมีอาการขนลุก น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว หรือมีแสงสว่างวาบขึ้นมาในจิต แสดงว่า เทวดาท่านรับรู้แล้วในสิ่งที่เราต้องการ และท่านจะช่วยอำนวยพรให้ ส่วนเรื่องจะประสบผลสำเร็จดังที่ตั้งใจหวังหรือไม่ ก็อยู่ที่กรรมลิขิตตามหลักของกฎแห่งกรรมอีกทีนึงค่ะ การบูชาด้วยอามิสบูชา หรือด้วยสิ่งของต่างๆนั้น คงไม่จำเป็นอะไรสำหรับเทวดาประจำตัว เพราะโดยทั่วไปแล้ว เทวดาทั้งหลายนั้น ท่านมีกายทิพย์ สิ่งที่ท่านใช้ในประจำวันล้วนเป็นของทิพย์ทั้งสิ้น ท่านปรารถนาผลบุญที่เป็นสุดยอดของทิพย์ทั้งปวง ดังนั้น การบูชาด้วยสิ่งของนั้น ท่านที่อยากจะทำ ก็สามารถทำได้ ไม่ได้ผิดแต่ประการใด ถือว่าเป็นการแสดงความเคารพ ขอให้บูชาด้วยน้ำสะอาด ดอกไม้ หรือเครื่องหอมก็ได้ค่ะ จะได้ไม่สิ้นเปลืองอะไรมาก เทวดาท่านจะดูที่เจตนาของเรามากกว่าค่ะ ไม่ได้ดูด้วยสิ่งของนั้น มีราคาค่างวดหรือต้องแพงอะไร ขอให้บูชาท่านด้วยการปฏิบัติบูชา การทำกรรมดี อุทิศบุญไปให้ท่านทุกครั้งที่เราสร้างบุญ เพื่อให้ท่านได้มีพลังบุญเพิ่มขึ้น จะได้ส่งเสริมให้ท่านได้ไปสู่ภพภูมิที่สูงกว่าเดิม และมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เท่านี้ ท่านจะรักและเมตตาเรายิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ ต่อไปจะเป็นบทสวดขอพรจากเทวดา โดยการตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าตามนี้ค่ะ นะโมเม สัพพะเทวานัง สมาโส อเวโร มหาการุณิโก สมนุสสา อธิสถานา ปกาเสสิ ปกาสิตตัง อริยสัจจัง เทวตานัง ปการาจะ ปัจจุปันโน จะอนาคโต มังคละ การังตะ ทิฏฐติ สุมังคลัง สุปัตติตัง สุปปาทัง สุขาวหัง สุขพลัง อายุวันนัง สุขิยสา สาธุ สุเทวตา อารักขา ประสิทธิเม สัพพสิทธิ ภวันตุเม สุสาอาหะ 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 เมื่อสวดจบแล้ว ให้อธิษฐานขอพรตามที่เราปรารถนา บทสวดนี้ว่ากันว่า เป็นบทขอพรเทวดา เมื่อเสร็จสิ้นการสวดมนต์ และกล่าวบทกรวดน้ำแผ่อุทิศรวม ทั้งแผ่เมตตาแล้วทั้งหลาย ก็พึงจงสาธยายมนต์บทนี้ แล้วจึงขอพรได้หนึ่งข้อ เมื่อได้สำเร็จผลแล้ว ค่อยอธิษฐานขอข้อใหม่ ขอเพียงแค่คำสั้นๆ คือ คำอธิษฐานขอนั้น ต้องมีความเป็นไปได้ ตามสมควรแก่ฐานะ และสภาพบุคคลนั้นๆด้วยนะคะ มนต์บทนี้ ถ้าเราหมั่นสวดพร่ำภาวนา จะเป็นมิตรกับเทวดาอารักษ์ ผู้เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย รวมทั้งได้พบกับอดีตชาติ มวลญาติที่มีภพภูมิในปัจจุบัน เป็นเทพยดามาช่วยเหลือเกื้อกูล รวมทั้งได้พบเหล่าเทวดา ที่เคยร่วมบุญกุศลตั้งแต่อดีตชาติ มาเกื้อกูลหนุนนำอุปถัมภ์ ไม่ตกที่ต่ำ ไม่ลำบาก เกิดอัศจรรย์นิมิต และเหตุการณ์ที่ผ่านพ้นอุปสรรคเลวร้ายไปด้วย ประหนึ่งเหมือนมีเทพยดามาช่วยเหลืออย่างน่าอัศจรรย์ ดังนั้น พึงเจริญพระมนต์นี้ และเจริญในศีลให้บริบูรณ์ด้วยนะคะ สำหรับการขอพรกับเทวดาก็มีเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟัง ที่ติดตามรับฟังจนจบ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟัง ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีด้วยเทอญ สาธุ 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 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ